ละได้จักอยู่เป็นพระ ภิกษุทั้งหลาย ความคดทางกาย ทางวาจา ทางใจ โทษทางกาย ทางวาจา ทางใจ กิเลสเพียงดังน้ำฝาดทางกาย ทางวาจา ทางใจ ของบรรพชิตพวกใด จะเป็นภิกษุหรือภิกษุณีก็ตาม ยังละไม่ได้แล้ว บรรพชิตพวกนั้นก็ต้องหล่นไปเองจากธรรมวินัยนี้ เหมือนล้อรถข้างที่ทำแล้วในหกวัน ตั้งตรงไม่ได้ ต้องตะแคงล้มไป ฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย ความคดทางกาย ทางวาจา ทางใจ โทษทางกาย ทางวาจา ทางใจ กิเลสเพียงดังน้ำฝาดทางกาย ทางวาจา ทางใจ ของบรรพชิตพวกใด จะเป็นภิกษุหรือภิกษุณีก็ตาม อันเธอละได้แล้ว บรรพชิตพวกนั้นก็ตั้งมั่นอยู่ได้เองในธรรมวินัยนี้ เหมือนล้อรถข้างที่ทำแล้วนานถึงหกเดือน หย่อนหกวัน กลิ้งไปตั้งตรงอยู่ได้ไม่ล้ม ฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ว่า เราทั้งหลายจักละความคดทางกาย โทษทางกาย กิเลสเพียงดังน้ำฝาดทางกาย จักละความคดทางวาจา โทษทางวาจา กิเลสเพียงดังน้ำฝาดทางวาจา จักละความคดทางใจ โทษทางใจ กิเลสเพียงดังน้ำฝาดทางใจ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล